สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณชายโก้นะครับ ฟาร์มเห็ดนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พนมสารคามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ มาติดตั้งโรงเห็ดน็อกดาวน์นะครับจำนวนสี่โรงเรือน ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทางลูกค้าเขาต้องการทั้งระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ส่วนของก้อนเห็ดโรงเห็ดทั้งหมดนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างโรงนี้อาจจะดูในหลาย ๆ คลิปนะครับ เห็นหมดแล้วนะครับ โรงนี้เรายังลงก้อนไม่เต็มเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเติมใหม่ นะครับ ใช้เป็นหลังคายาคาติดระบบพ่นหัวหมอกเรียบร้อยนะครับ โครงเหล็กนะครับเหมือนเดิมของเราใช้เหล็กแป๊บนะครับ อยู่ได้ นมนานทีเดียวเชียว อันนี้เป็นโรงเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาชั้นมาใส่เพิ่มเติม อ่ะ ทุกโรงเรือนนะครับ ทุกโรงเรือนจะมีวาล์วหน้าโรงทุกโรงเรือนนะครับ เพื่อ ไว้สำหรับปิดน้ำโรงไหนไม่มีก้อนเห็ดเราก็ปิดนะครับผม มาดูตัวอย่างโรงที่นี่นะครับ ก็จะมี สั่งถังปุ๋ยด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ถังปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยนี่นี่ขาวๆก็ มีลูกลอยนะอ่ามีถังน้ำนะครับ ถังน้ำตัวนี้นะครับ ภายในมีเราใส่ลูกลอยไว้ตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมาคอยดูว่าน้ำมีในถังไหมไม่มีนะครับ หรือใส่น้ำไปแล้วมันจะล้นนะครับ ลูกลอยของเราจะทำการตัดอัตโนมัติเลย ส่วนตัวนี้ถังปุ๋ยเราอยากฉีดปุ๋ยไปผ่านระบบพ่นหมอกเลย ไม่ต้องไปโยกโยกหรือฉีดทีละโรงเรือนเปลืองนะครับ แล้วก็ใช้คนด้วย อ่ะมีปั๊มน้ำมีตู้ control นะครับ อันนี้ตู้ control ของผม อ่ะมีระบบกรองน้ำด้วย พามาดูนี่นะครับ ตัวกรองน้ำเพื่อป้องกันหัวหมอกตันนะครับผม ติดตั้งทุกอย่างเสร็จสรรพนะครับ อันนี้สี่โรงเรือนก็ ประมาณห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมง โอเค ใครสนใจโรงเห็ดนะครับน็อกดาวน์นะครับ ประหยัดเงินด้วยตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องมาเสียตังค์เพิ่มเติมในการจ้างช่างนะครับ เราติดตั้งให้ฟรีเลยนะครับ ถ้าเกิดสั่งโรงเรือนของเรา อ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่คุณชายโก้ฟาร์มเห็ดนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ นะครับผม หรือติดต่อมาใน inbox ได้นะครับผม ไปก่อนครับ